ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนครับ พบกับสิน พารวยเหมือนเดิมครับ ครับ ก็มาตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ครับ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เด่น 401 ครับ เด่น 401 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 4 กับ 0 วิ่ง 0 ตัวเดียวครับ ปรากฏว่าเลขออกข้างบน 10 ครับ เข้า 10 ตรงๆ ครับ ครับ สำหรับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ เด่นสูตรที่ 1 เด่น 0 1 2 3 4 5 ครับ สูตรที่ 2 เด่น 1 2 3 7 8 ครับ ส่วนกันที่ 1 2 3 ครับ เลขเด่น 3 ตัวนี่ต้องมา 1 ตัวครับ ต้องมา 1 ตัวให้เห็นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงพิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ ครับ สำหรับเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 1 กับ 3 วิ่ง 3 ตัวเดียวครับ วันนี้วิ่ง 3 ตัวเดียว ครับสำหรับเลขจับคู่เนาะครับเนาะก็สิจับเป็นชุดเต็มก่อนเนาะครับ สำหรับชุดเต็มก็จะมีอยู่เก้าคู่ครับ เป็นชุดเต็ม เป็นชุดเต็มเนาะครับเนาะมีอยู่เก้าคู่ ครับหลังจากเอาแต้มเด่นมาตัดเนาะครับเนาะก็สิเหลืออยู่สามคู่ตรงครับ ตัดแต้มแล้วเหลืออยู่สามคู่ครับ เด่น41 93 03ครับ ตัดแต้มแล้วเหลืออยู่41 93 03เหลืออยู่สามคู่ครับ ครับสำหรับเลข สำหรับชุดเน้นเนาะครับเนาะ ชุดเน้นชุดฟันธงฟันธงให้สองคู่ครับ เด่น93 03ครับ 93 03